วันนี้เรามากินเพนกวินอีทชาบู
ที่สาขาราชพฤกษ์
กินราคา 899 ยังไม่รวม VAT นะ แล้วก็ไม่รวมน้ำด้วย อันนี้เป็นน้ำ refill ราคาแก้วละ 39 บาท
รสชาติแบบไม่จัดแบบ น้ำจิ้มอะไรพวกเนี้ย
อร่อย
รสชาติไม่จัดมากแต่ว่าอร่อย
อันนี้เป็นน้ำซุปต้มยำ อันนี้เป็นชาบูน้ำดำ
ใช่
ส่วนน้ำจิ้มอันนี้พนักงานเขาแนะนำโชยุกินกับอันไก่สีแดง เอาไม่ใช่เพนกวิน <laughs> ผสมกันแล้วอร่อยเซตเนี้ย แล้วก็มีสีเขียวแล้วก็น้ำมันงา อันนี้ก็จะหอมๆ เหมือนพอนสึ แล้วก็มีแบบ พวก พริกกระเทียมแล้วก็หอมมาให้ น้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยดี รสชาติไม่จัดออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย ยากเลย อันไหนเป็นอันไหนล่ะ
นั่นน่ะดิ
แล้วก็สั่งผักมานิดเดียวก็พอ ไม่เน้นผัก
ใช่ เอางาผักลงก่อน เออเด้งให้หน่อย สองปึ๊ก ผักต้มแต่อันนี้อร่อย กุ้งใส่ต้มยำป่ะ
น้องกินได้
แล้วก็ ลงแล้วนะ เอาเลยไหม
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
หอมน้ำต้มยำมากเลยอ่ะ
พอแล้ว ขอน้ำจิ้มใหม่ก่อน อยากได้ไข่อ่ะสั่งไปแล้วเนี่ย หอมมากเลย อร่อยแต่อย่าจิ้มเยอะ
มันคือน้ำจิ้มสูตร ชาบูไต้หวัน
อันนี้เนื้ออีกแบบหนึ่งไม่รู้เนื้ออะไร อันนี้น้ำจิ้มสุกี้
หมึกของน้อง ขอบคุณค่ะ
อันนี้เรามีหอยเชลล์
อันนี้กุ้งดองซีอิ๊ว ปลาหมึก แล้วก็แซลมอน อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ใช่เอามากินกับพวกนี้ แล้วก็ ไตมายะ นี่ไงโห ต้องม้วนอย่างงี้เหรอ อย่างนี้เหรอ โอ้ชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ แป้งอ่ะข้างในใหญ่มาก โอ้ ดี
ดีเหรอ
ดี
น้องลองมั่ง
แต่แป้งอะเยอะไปต้องเขี่ยเขี่ยออกก็ได้นะ
อันนี้ใช้แป้งที่เป็นแบบกรุบๆไหม
ใช่ใช่ อืม อืม มันมีข้าวอ่ะ
ก็เลยแน่นๆใช่ไหมอันเมื่อกี้อร่อยกว่าเนาะที่เป็นใบไม้
ใช่
ห้ามพลาดนะ เซต899อันที่เป็นใบไม้อะจำชื่อเมนูไม่ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้ มันคือวากิวโฮบะ
ไข่ปลาแซลมอนเค็มอยู่นะ
ขอดูหน้าตาอาหารหน่อยได้ไหมคะ โอเคเขาบอกว่าถ้ากินอ่ะแล้วแบบควันอ่ะเข้าหาตัวแปลว่าคนนั้นอ่ะหล่อ
เออ
เป็นคนหน้าตาดี <laughs> นั่งลมควันเลย
ข้างหน้าจุ่มเลย
ทุกคนเนื้ออันนี้อร่อย ตัวแบ็ควากิวอ่ะอร่อยส่วนพี่โอ๊ตชอบกินอันนี้ วากิวออส
อันนี้ A2 วากิวออสเนาะแล้วก็อันนี้แบล็กวากิว
โอเค
แล้วก็อันนี้
แบ็คแซลมอน
แบล็ก
<laughs> ดูคนหล่อเป็นพิเศษควันพุ่งหาเลย <laughs> มันคือวากิวจิ้มแจ่ว